โอ้ อาโอ้ อา อู้ อา โอ้ อา อู้ย โอ้ อา อา อู้ย
โอ้จอห์น
โอ้โอ้มิสเตอร์นิจี้โอ้ โอ้ยร้อน
อะไรกันจอห์น ทำไมมานั่งรับลมตรงนี้ล่ะ
โอ้มิสเตอร์นิจี้วันนี้อากาศมันร้อนมากเลยดูสิพัดพัดพัดอยู่เนี่ย
โอ้ BEAT2010 สวยดีนี่
อ้าวแน่นอนดูดิพับได้ด้วยเฮ้ยไม่ใช่แล้วเนี่ยอากาศมันร้อนรู้ไหมเนี่ย
ฮ่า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 เปิดแอร์อยู่ใช่ไหม
โอ้ใช่
แล้วล้างแอร์ครั้งที่แล้วน่ะเมื่อไหร่
โอ้ไม่ไหวแล้ว Help me please
อ้าวอ้าวอ้าวไหลเป็นปลาลื่นเลย
โอ้ เลื่อนเป็นปลาไหลตลกนะเนี่ย
<laughs> นี่ดูสิคงเย็นหรอกนะ ที่ต้องมานั่งพัดอยู่เนี่ยก็เพราะนานแล้วที่ไม่ได้ล้างแอร์ใช่ไหม
โอ้ มันไม่ใช่มั้ง
ต้องใช่สิ
โอ้ยไม่เกี่ยวหรอกไม่ใช่แน่นอน
ใช่
ไม่ใช่
ใช่
ไม่ใช่เองนะ
ใช่
ไม่ใช่
อ้าวไม่ใช่ก็ไม่ใช่
เออใช่ก็ได้
เฮ้ย
เออ
นั่นไง <laughs>
โอ้การที่เราไม่ได้ล้างแอร์ซะบ้างมันทำให้เราร้อนขนาดเนี้ย มันจะใช่เหรอ
ใช่ ใช่ ใช่แล้วจอห์น
ใช่แล้วจอห์น
เครื่องปรับอากาศ ปกตินะครับแบ่งเป็นส่วนหลักๆ คือส่วนที่เป็น fan coil unit นะครับซึ่งอยู่ในห้องปรับอากาศนะครับส่วนที่2นี่เป็น condensing unit ซึ่งอยู่ภายนอกห้องปรับอากาศนะครับทั้งสองส่วนนะครับเมื่อผ่านการใช้งานเป็นเวลานานๆก็จะมีฝุ่นละอองมาจับนะครับ ทำให้ประสิทธิภาพการทำความเย็นนี้ลดลงนะครับมีผลให้การใช้พลังงานเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเราจะต้องทำความสะอาดนะครับ เครื่องปรับอากาศทั้งสองส่วนเนี่ยครับเป็นระยะระยะนะครับความถี่การล้างทำความสะอาดของเครื่องปรับอากาศขึ้นอยู่กับสภาวะสิ่งแวดล้อมที่เครื่องปรับอากาศนั้นติดตั้งอยู่ ปกตินะครับจำนวนการล้างหรือว่าระยะเวลาในการล้างเนี่ยของเครื่องปรับอากาศเนี่ยกำหนดไว้ประมาณ6เดือนครั้งนะครับ จากการทดสอบนะครับตรวจวัดที่ผ่านมาเนี่ย ถ้าเราล้างตามทำความสะอาดเครื่องปรับอากาศตามระยะเวลาที่กำหนดไว้แล้วเนี่ยจะสามารถลดการใช้พลังงานลงประมาณ 7% นะครับโดยเฉลี่ย
โอ้ I see I see เข้าใจแล้ว ต่อไปนี้เนี่ยเราต้องใส่ใจหมั่นล้างแอร์เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมจะได้ไม่ต้องมาร้อนอย่างนี้นะเนี่ย
เออว่าแต่จอนอะล้างแอร์ครั้งสุดท้ายนะเมื่อไหร่
โอ้พระเจ้า
ว่าไงล้างแอร์ครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่
จริงดิวะ
เดี๋ยวสิจอนมาคุยกันเรื่องก่อน
ไม่เอาแล้ว
จอนจอน